ก็ยังอยู่ในเรื่องของคอกาแฟนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ใครที่ชอบรับประทานทุเรียนนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องไปกันที่จังหวัดตรังนะคะเขาจิบกาแฟทุเรียนหมอนทองแลป่าในเมืองตรังค่ะ
ค่ะ
ที่สวนพฤกษาทุ่งค่าย ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังนะคะ นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ผู้ที่สนใจศึกษาธรรมชาติและพันไม้โดยเฉพาะค่ะ นักท่องเที่ยวที่สนใจในเรื่องของระบบนิเวศวิทยาธรรมชาติ และพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ มีการแบ่งเป็นส่วนพื้นที่ของกลุ่มพันธุ์พืชนะคะ เช่น สวนเฟิร์น พืชกินแมลง พืชวงปาล์ม พืชวงยาง และยังเป็นแหล่งรวบรวมพืชพันธุ์ทางภาคใต้อีกหลากหลายชนิดค่ะ และก็รวมไปถึงมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติให้เลือกหลายเส้นทางโดยรอบนะคะ แต่ละเส้นทางก็จะตัดผ่านป่าดิบและป่าพุ นอกจากนี้ค่ะยังมีเส้นทางสะพานศึกษาธรรมชาติ หรือที่เรียกติดปากกันว่าสะพานแดง ให้นักท่องเที่ยวค่ะได้เดินชมธรรมชาติสัมผัสยอดไม้ได้อย่างใกล้ชิด สะพานแดงนะคะมีความยาว 175 เมตรค่ะ สะพานที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีความสูง 10 ถึง 18 เมตรค่ะ มีจำนวน 6 หอคอย รองรับน้ำหนักได้ 200 กิโลกรัมต่อตารางเมตร อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการของนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่จะให้ผู้ใช้บริการเดินสะพานได้ครั้งละไม่เกิน 3 คนต่อ 1 ช่วงสะพานเท่านั้นค่ะ
ค่ะหลังจากเดินชมป่ากันชุ่มปอดแล้วนะคะก็ถึงเวลาพักดื่มน้ำจิบกาแฟเย็นที่โบทานิกคาเฟ่ตรังค่ะตั้งอยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีเมนูกาแฟสดทุเรียนหมอนทองโดยนำทุเรียนนะคะมาผสมกับกาแฟเน้นรสชาติแบบ creamy ค่ะเลือกใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองแท้เนื้อห่ามหวานน้อยมีทั้งแบบร้อนแล้วก็เย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ทุเรียนหมอนทองซึ่งเป็นเจ้าแรกในจังหวัดตรังค่ะเอาใจคอกาแฟที่ชอบทุเรียน และก็ในตัวกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะก็จะใช้โรบัสต้าผสมกันค่ะแล้ว top ด้วย creamy ของตัวทุเรียนเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อทุเรียนชิ้นโตๆนะคะซึ่งกาแฟก็จะเป็นกาแฟสดทำแก้วต่อแก้วชื่อเมนูนะคะดูเรียนเอสเปรสโซ่โบทานิกค่ะตามด้วยชาไทยทุเรียนหมอนทองนะคะที่ได้ดื่มด่ำกับรสชาไทยแท้ๆท็อปปิ้งด้วยเนื้อทุเรียนหมอนทองชิ้นใหญ่ๆค่ะแล้วก็ไม่พลาดที่จะทานคู่กับพิซซ่าหน้าทุเรียนหมอนทองค่ะ
ค่ะทางด้านนางชุดานัทนินอุดมศักดิ์อายุ 40 ปีนะคะ เจ้าของร้านโบทานิคคาเฟ่ตรังค่ะ ในสวนพฤกษาทุ่งค่าย ก็ได้กล่าวค่ะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูของทุเรียนหมอนทอง เมนู signature ของร้านตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียนเอสเปรสโซ่โบทานิกนะคะ ซึ่ง 1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ เปิดจำหน่ายแค่ 3 เดือน และยังมีพิซซ่าทุเรียนหมอนทอง แป้งก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ ทาด้วยซอสทุเรียน ท็อปปิ้งด้วยเนื้อทุเรียนหมอนทอง และชีสเยิ้มๆค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 238829 นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 18 นาฬิกาปิดทุกวันพุธค่ะ อันนี้นะคะต้องแบบ ได้ใจเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบทุเรียนแล้วก็คาเฟ่ที่สำคัญได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปกันได้ค่ะที่จังหวัดตรังนะคะ